คุณผู้ชมครับเหลืออีกแค่เพียงไม่กี่วันก็จะเข้าสู่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนหมายความว่าประเทศไทยของเราทำการเปิดประเทศนะครับ รับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเดินทางเข้ามาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภายใต้เงื่อนไขและก็ข้อกำหนดที่ได้ประกาศออกมาให้ได้รับทราบไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับคุณผู้ชมครับในขณะเดียวกันโดยเฉพาะสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราได้เห็นว่าการท่องเที่ยวการตื่นตัวการออกมาทำมาหากินออกมาจับจ่ายใช้สอยของประชาชนคนไทยเนี่ยสูงมากนะครับ หลายพื้นที่เราได้รับแจ้งกันมาโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือนะครับเพราะว่าอากาศเริ่มเย็นนะครับมีนักท่องเที่ยวเข้าไปเป็นจำนวนมากนะครับทั้งพักผ่อนท่องเที่ยว หาอาหารรับประทานกันอย่างมีความสุขนะครับซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าโควิดนั้นน่ากลัวแต่หลายคนก็ฉีดวัคซีนแล้วแล้วก็พยายามที่จะเข้าใจนะครับเรียนรู้และอยู่กับมันให้ได้ย้ำนะครับว่าการอยู่กับบ้านนั้นเนี่ยไม่สามารถเอาชนะโควิดได้ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันและฉีดวัคซีนให้เร็วแล้วก็มีคุณภาพมากที่สุดเอาตรงนี้ก่อนถามว่าวันนี้ผมมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเหตุผลอะไรผมก็จะบอกคุณผู้ชมนะครับว่าทั้งการเปิดประเทศทั้งการ บริโภคภายในของประชาชนเนี่ยนะครับสะท้อนให้เห็นว่า ธุรกิจกลับมาเดินหน้าละ สะท้อนให้เห็นว่าการทำมาหากินโดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวเพราะเป็นช่วงไฮซีซั่นเนี่ยนะครับกลับมา เดินหน้าแล้วและเป็นการเดินหน้าที่ค่อนข้างจัดหนักจัดเต็มเพราะว่ามันเกิดมาจากความรู้สึกอัดอั้นนะความรู้สึกอัดอั้นของมนุษย์นะของประชาชนที่ ที่ต้องการออกไปใช้ชีวิตหลังจากที่ต้องอยู่ในสถานการณ์เข้มงวดของโควิดมาเกือบเกือบสองปีแล้วนะครับไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมครับทีนี้ประเด็นมาอยู่ตรงนี้เมื่อ เศรษฐกิจทั้งจากต่างประเทศเข้ามาจากภายในประเทศเนี่ยนะครับ เกิดการหมุนเวียนโดยเฉพาะ การท่องเที่ยวและการจับจ่ายใช้สอยร้านอาหารต่างๆเนี่ยนะครับเราอย่าลืมนะครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยในเชิงโครงสร้างเรายึดติดกับ แรงงานต่างด้าว นะเหมือนกับเป็นพี่น้องกันไปเลยนะครับประเทศไทยของเราคนไทยเอาว่าคนไทยนะครับ ผมใช้คำนี้แล้วกันว่ามีงานจำนวนมากนะครับที่คนไทยไม่ทำแล้วนะครับ จะเป็นแรงงานต่างด้าวที่ทำซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันในโครงสร้างทางเศรษฐกิจของประเทศที่เดินมาถึงจุดนี้เพราะว่าก่อตัวขึ้นมาเป็นระยะเวลาหลายสิบปีละค่อยๆแทรกซึมแทรกซึมเข้ามาก็อย่างที่ทราบว่าตอนโควิดแรงงานต่างด้าวจำนวนมากนะครับแห่กลับประเทศคุณผู้ชม แห่กลับประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อธุรกิจกลับมาขับเคลื่อนคนไทยก็จะเรียกหาครับ ผู้ประกอบการก็จะเรียกหาแรงงานต่างด้าวเข้ามา ให้เร็วที่สุด สำคัญครับว่าให้เร็วที่สุดเนี่ยนะครับเพราะว่า ต้องรีบทำธุรกิจคือตอนนี้นะผมยกตัวอย่างแค่ที่น่านบ้านผมเนี่ยนะคุณผู้ชมครับ ผู้ประกอบการรับมือไม่ทัน มันเยอะเกินคาดหมายถึงว่าคนที่มาเที่ยวเนี่ยมันเยอะเกินคาดผู้ประกอบการก็ต้องการแรงงานไม่เฉพาะแค่ที่น่านครับอีกหลายจังหวัดทั้งเหนือภาคกลางอีสานภาคตะวันออกภาคใต้ กรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการแรงงานเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแบบฉุกละหุก ซึ่งตรงนี้กลับกลายเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับว่า ความว่าฉุกละหุกนั้นจะเกิดการลักลอบนำเอาแรงงานเข้ามาโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ และการเอาแรงงานเข้ามาโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็มีการจ่ายใต้โต๊ะจ่ายส่วยกันเกิดขึ้นและที่สำคัญ มันก็จะเอาโควิดเข้ามาด้วย ก็จะเอาโควิดเพราะว่าไม่ได้ตรวจไม่ได้ยืนยันผลการฉีดวัคซีนหรือว่าตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ใดๆเลยและล่าสุดมันเกิดขึ้นแล้ว มันเกิดขึ้นแล้วคุณผู้ชมครับที่ผมเอาภาพมาขึ้นบนหน้าปกให้กับคุณผู้ชมได้ดูนะเพราะเมื่อวานนี้มีรายงานนะครับมาจากไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีนะครับว่าได้ทำการจับแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามาโดยผิดกฎหมายกว่า สองร้อยหกสิบ คนนะวันเดียวนะและผมย้ำนะจับได้สองร้อยหกสิบคนเนี่ยแสดงว่ามันก็ต้องมีหลุดไปบ้าง มันก็ต้องมีหลุดไปบ้างไอ้ที่จับได้กับไอ้ที่หลุดเนี่ยอันไหนมากน้อยกว่ากันก็ต้องพิจารณาดูนะครับ เออบอกว่าจะไปไหนรู้ไหมฮะที่เดิมเลยครับก็จะไปสมุทรสาครนครปฐมชลบุรีราชบุรีอยุธยาสมุทรปราการ แต่ละคนบอกว่าจะไปจังหวัดเหล่านี้ค่าหัวโอ้โหแพงนะฮะ หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นสามพัน ต้องยอมจ่าย หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นสามพัน นะเห็นไหมครับ คือจับได้เมื่อวานเนี่ยจับได้หลายล็อตนะฮะคุณผู้ชมครับล็อตแรกเนี่ยไปจับได้ที่บริเวณบ้านพุน้อย อำเภอไซโยกนะ ล็อตที่สองไปจับได้อีกสามสิบสี่คนที่บ้านทุ่งฉาง ตำบลศรีมงคลอำเภอไซโยกเห็นไหมฮะ ล็อตต่อมานี่เยอะเลยสองร้อยสิบสองคน นะ ไปจับได้ที่บ้านทุ่งฉางเหมือนกันที่ตำบลศรีมงคลอำเภอไซโยกนะ แรงงานพวกนี้บอกเลยนะครับว่าจ่ายเงินมาทั้งหมดเนี่ยนะหัวละประมาณ หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นสามพัน มาจากทั้งที่ทวายเมาะลำไยย่างกุ้งพะโคยะไข่แล้วก็เนปิดอ โอ้โหคุณผู้ชมครับแล้วก็จะมุ่งหน้าไปตามจังหวัดที่ผม เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่อันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะเป็นเรื่องใหญ่ที่ ผู้ใกล้ชิดก็คงจะได้ติดตามผมในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนก็เอามานำเสนอแล้วก็รายงานให้กับคุณผู้ชมได้ ได้รับทราบนะ เมื่อเศรษฐกิจเดินหน้าทั้งการท่องเที่ยวการจับจ่ายใช้สอยอาหารการกินซึ่งขึ้นชื่ออยู่แล้วในบ้านเรานะครับขึ้นชื่อทั้งคนไทยเที่ยวกันเองแล้วก็มีจากต่างชาติเข้ามา กลุ่มผู้ประกอบการก็ต้องการคนงานซึ่งเป็นภาคอาชีพจำนวนมากที่คนไทยไม่ทำนะครับผมใช้คำนี้นะครับที่คนไทยไม่ทำแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าคนไทยยังทำโอ้โหต้องใช้ว่าไม่ทำหลายคนไม่ทำหรอกครับให้ไปทำงานอย่างที่พี่น้องแรงงานต่างด้าวทำในร้านอาหารแบบเนี้ย ให้ไปทำงานอย่างที่พี่น้องแรงงานต่างด้าวทำในสถานประกอบการแบบเนี้ย คนไทยไม่ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ประกอบการเองก็ต้องฝากย้ำนะครับว่า ก็เข้าใจครับว่าอัดอั้นมานานแล้วก็อยากที่จะ ถอนทุน นะเพราะว่าขาดทุนไปเยอะมากตลอดสองปีเกือบเจ๊งหรือเจ๊งไปแล้วเนี่ยนะครับเข้าใจครับว่าเป็นช่วงของการกอบโกยแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นมาจากโควิดและสาเหตุและปัจจัยหนึ่งในนั้นเราอย่าลืมนะครับว่าครั้งหนึ่งโควิดที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นมาจากการลักลอบขนเอาแรงงานเถื่อนนะครับเข้ามาทำงานที่ไหนครับที่สมุทรสาครจำได้ไหมครับการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกที่สองเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยก็เกิดมาจากสาเหตุนี้ถ้าหากว่าไม่ระมัดระวังตรงนี้อาจจะทำให้ประเทศไทยของเรากลับไปอยู่ในสถานการณ์ที่บอบช้ำแบบเดิมนะมันได้ไม่คุ้มเสียนะบอบช้ำแบบเดิมและ ใครจะไปรู้เพราะตอนนี้เริ่มมีการพูดถึง โควิดสายพันธุ์ที่มันกลายพันธุ์มาจากตัวเดิมไม่ว่าจะเป็นเดลต้าพลัส อัลฟาพลัสทั้งเดลต้าพลัสแล้วก็อัลฟาพลัสเนี่ยเจอแล้วนะครับในบ้านเรา หรือว่าข้างหน้าจะมีเบต้าพลัสขึ้นมาอีกหรือเปล่า นะอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ที่เอามา นำเรียนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับทราบนะครับช่วงท้ายของรายการหากคุณผู้ชมชื่นชอบ Easy New Easy ยุคลข่าวแบบยุคลนะครับสามารถสนับสนุนสินค้าได้นะครับอันนี้เป็นไส้อั่วครับถ้าคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือไม่ดูด้านล่างครับด้านล่างคลิปมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่ที่ชัวร์สุดละลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมกดเข้าไปสั่งในลิงก์ไลน์นะ ข้อความมันจะได้บันทึกเอาไว้ทีมงานเขาจะได้รับทราบหรือไม่คุณผู้ชมก็เข้าไปในกล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลหรือที่เรียกว่า Inbox ก็ได้ชุดละสองร้อยยี่สิบบาทนะครับอร่อยมากครับเป็นไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนมีสองแบบแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดน้ำหนักครึ่งกิโลกรัมชุดละสองร้อยยี่สิบบาทมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดน้ำหนักครึ่งกิโลกรัมชุดละสองร้อยยี่สิบบาทมีสองแบบนะครับมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดน้ำหนักครึ่งกิโลกรัมวันหนึ่งเราทำไม่เกินวันละสี่สิบชุดนะครับเพราะว่าเราเรา เอ่ออยากได้ความมีคุณภาพอยากได้ความสดความใหม่เสมอคุณผู้ชมสั่งมาเราถึงทำนะครับทำแล้วก็ส่งรับประกันความอร่อยแน่นอนนะครับสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจก็มาแต่ชัวร์สุดลิงก์ด้านล่างครับลิงก์ไลน์เข้าไปสั่งในลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยนะครับเป็นสินค้าจากชุมชนช่วยชุมชนทีมงานต่างจังหวัดทีมข่าวและรถข่าวปันสุขนะครับวันนี้ผมยุคลขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ